สวัสดีค่ะคุณท่านวันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 223 กันแล้วนะคะคุณท่านจำ EP กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 223 ค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด 22 รายการค่ะ หากคุณท่านนะคะสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชาองค์ไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระไว้ชัดเจนเลยนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 4 นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยค่ะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคค่ะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานนะคะท่าน หรือจะเป็นรายการที่ 11 นะคะ เหรียญหลวงปู่โตะนะคะ รายการที่ 12 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นหลวงปู่ดูนะคะ พระพรหมปัญโยนะคะท่านสนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-192-7153 หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์ 096-667-2113 ค่ะคุณท่านโทรมาได้ทั้ง 2 ช่องทางกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ อย่างไรโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะท่านแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ หากรายการไหนยังอยู่นะคะ หนูพร้อมปิดการขายให้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะท่านมาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะคะ วันนี้นะคะท่านหนูขอเปิดด้วยนะคะ พระราชสังวรพิมลนะคะ หรือหลวงปู่โต๊ะค่ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ กทมนะคะ 3 ไตรมาส 2521 ถึง 2523นะท่านมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ ด้านหน้ากล่องอักขระตัวอักษรชัดเจนค่ะ กล่องนี้นะคะเป็นพระศรีวลีหลวงปู่โต๊ะนะคะท่าน นี่ค่ะมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ ในกล่องนี้นะคะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมด 2 องค์ด้วยกันนะคะ เป็นพระศรีวลีหลวงปู่โต๊ะค่ะ สวยงามมากเลยนะท่านมาลง กล้องชมกันชัดๆนะคะถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ มวลสารดั้งเดิมเลยนะคะท่านนี่ค่ะ คราบกรุเดิมนะคะ ขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะ เห็นได้ชัดค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ พระศรีวลีนะคะ นี่ค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 1 นะคะ กล่องนี้นะคะ ได้ถึง 2 องค์นะคะ หนูขอเปิดแบ่งปันนะคะ เบาๆนะคะที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 700 บาทเท่านั้นเลยนะคะ มาชมด้านหลังกันค่ะท่าน นี่ค่ะ หลังยันตรีนะคะ วัดประดู่ฉิมพีอักขระตัวอักษรชัดเจนเลยนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธานะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะท่าน ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กล่องนี้นะคะพระศิวลีนะคะ700 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่2ค่ะ รายการที่2รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาปริสุทธโธนะคะ รุ่นเจริญพรค่ะ ของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะคะท่าน มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณค่ะ อักขระชัดเจนเลยนะคะ นี่ค่ะ มาดูหน้ากันชัดๆนะคะ ปิดตาพ่อคูณนะคะท่านเป็นพระเนื้อผงนะคะ งดงามมากค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ได้แบ่งปันมาเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะคะ มาพร้อมกล่องค่ะ หารับชมกันได้ยากนะคะท่าน รายการนี้นะคะ พระปิดตาหลวงพ่อคูณหนูขอแบ่งปันนะคะ ที่650 บาทเท่านั้นค่ะท่าน650 บาทนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน เดี๋ยวมารับชมกันใกล้ๆอีกทีนะคะ ท่านจะได้ตัดสินใจนะคะ นะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณนะคะ นิ้วมือท่านชัดเจนค่ะ นี่ค่ะ เป็นพระปิดตาเมตตามหานิยมนะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ เจริญพรบนค่ะ อักขระตัวอักษรชัดเจนเลยนะคะท่าน เป็นเมตตามหานิยมนะคะ650 บาทเท่านั้นค่ะท่านพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ650 บาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่3ค่ะ รายการที่3รายการนี้นะคะ เป็นอนุสรณ์108 ปีนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตโพ ขออภัยด้วยนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ พรหมรังสีนะคะท่าน วัดระฆังโฆสิตารามค่ะ นี่ค่ะท่านมาพร้อมกล่องเลยนะคะ เป็นกล่องกำมะหยี่แบบนี้นะคะ บูชา1ได้ถึง2องค์เลยนะคะท่าน มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะท่าน สมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ ท่านปลุกเสกนะคะ พระสมเด็จนะคะ เนื้อองค์พระนะคะ จะเป็นสีขาวนวลแบบนี้เลยนะคะคุณท่าน พระสมเด็จนะคะ นี่ค่ะเนื้อผิวขาวนวลแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะใบหน้าท่านเต็มคมชัดเลยนะคะ สมเด็จพุทธจารย์โตค่ะ พุทธคุณท่านนะคะมวลสารดั้งเดิมค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% เลยนะท่าน มารับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะหนูถ่ายกล้องสดค่ะ ท่านใดสนใจศรัทธานะคะกล่องนี้หนูขอเปิดแบ่งปันนะคะ ที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน700บาทเท่านั้นนะคะท่านใดสนใจองค์ไหนโทรเข้ามาได้เลยค่ะท่าน ท่านใดกดติดตามช่องปัญญากันนะคะมีราคาพิเศษแบ่งปันให้นะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ งดงามมากเลยนะคะท่านพร้อมกล่องเลยนะคะขอแบ่งปันนะคะ ที่700บาทเท่านั้นเลยค่ะ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะคะแต่ในคลิปวิดีโอนะคะคุณท่านก็จะชัดมากๆเลยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะ รายการที่4รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จปกโพ9ใบนะคะของหลวงพ่อกวยค่ะวัดโคสิตารามนะคะจังหวัดชัยนาทนะท่านเป็นปกโพ9ใบนะคะมาพร้อมกล่องเดิมๆจากบนหิ้งเลยนะคะพระบ้านพระเก่าเก็บค่ะท่านใดไวตาไวตาถึงย่อมได้ไปครอบครองนะคะ นี่ค่ะด้านหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนนะคะปกโพ9ใบค่ะ นี่ค่ะคุณท่าน องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะหากันได้ยากนะคะปกโพ9ใบหลวงพ่อกวยนะคะ มาพร้อมกล่องเดิมค่ะคุณท่านดูสภาพผิวนะคะคราบกรุนะคะขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะ นี่ค่ะ รายการนี้นะคะหนูขอเปิดแบ่งปันที่450บาทเท่านั้นค่ะท่าน450บาทเท่านั้นเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะท่าน อยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะคะได้แบ่งปันมาบนหิ้งนะคะหลายท่านตามหาพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ ท่านใดไว้ย่อมได้ไปครอบครองค่ะ องค์นี้นะคะแบ่งปันที่450บาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่5ค่ะ รายการที่5รายการนี้เป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงครุฑใหญ่นะคะท่าน นี่ค่ะด้านหน้ากล่องชัดเจนนะคะ ระบุวัดชัดเจนนะคะวัดบางนมโคนะคะ นี่ค่ะองค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะท่านมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ท่านใดปิดไว้ปิดทันหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน นี่ค่ะ พิมพ์ทรงครุฑใหญ่นะคะเป็นเนื้อดินเผานะคะเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะหลวงพ่อปานค่ะ พิมพ์ทรงครุฑใหญ่นะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวชัดเจนเลยนะคะท่าน มวลสารดั้งเดิมนะคะ องค์นี้หนูขอเปิดแบ่งปันที่ 450 บาทเท่านั้นค่ะ 450 บาทเท่านั้นนะคะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันครบทุกองค์เลยนะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ คุณท่านจะเห็นผิวพระเดิมๆนะคะ องค์สวยๆแบบนี้ได้หาได้ยากค่ะท่าน ท่านใดที่เข้ามารับชมช่องปัญญาแล้วนะคะ ทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะคะท่านฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะ องค์นี้นะคะแบ่งปันที่ 450 บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานนะคะท่าน ฉลองอายุครบ 8 รอบนะคะ ปี 2518 ค่ะ เป็นเนื้อเปียกทองนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่าน พร้อมหูห่วงนะคะ นี่ค่ะ เป็นกรอบลายไทยนะคะ งดงามค่ะ สีทองแบบนี้เลยนะคะท่าน เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมครบ 8 รอบนะคะ ท่านมาดูหน้าเหรียญกันชัดๆนะคะ จะได้ตัดสินใจกันให้ถูกนะคะ นี่ค่ะ อักขระตัวอักษรชัดเจนใบหน้าท่านคมชัดนะคะ หน้าท่านเต็มนะคะ ไม่มีสึกไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ท่านใดปิดทันนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอเปิดแบ่งปันนะคะที่ 750 บาทเท่านั้นค่ะ 750 บาทนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ เป็นเหรียญนั่งพานปี 2518 นะคะ เนื้อเปียกทองนะคะท่าน 750 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญนะคะ พระสังวรพิมลนะคะ หรือหลวงปู่โต๊ะเขาท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินโบราณเลยนะคะ เหรียญเป็นเนื้อเหรียญเปียกทองนะคะท่าน นี่ค่ะ เหรียญปู่โต๊ะนะคะ รายการนี้พิเศษเลยนะคะท่านวันนี้เฉพาะนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันนะคะ ขอแบ่งปันที่ 550 บาทเท่านั้นค่ะ 550 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเหรียญพัดยศนะคะ วัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานครนะคะท่าน 550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 รายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาเลยนะคะ นี่ค่ะขึ้นคอได้สวยๆเลยนะคะ ดูหน้ากันชัดๆนะคะท่านหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ นี่ค่ะอยู่ในเลี่ยมกรอบเก่าเดิมนะคะท่านเห็นพระชัดเจนนะคะ นี่ค่ะผิวเดิมๆนะคะท่าน ดูได้ด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เก่าเดิมมากเลยนะคะท่านใดไวย่อมได้ไปครอบครองค่ะองค์นี้ขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นของท่าน550 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นกรอบลงยานะคะด้านหลังเป็นกรอบลงยาสีแดงลายไทยแบบนี้เลยนะคะ งดงามมากเลยนะคะท่าน550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 รายการนี้เป็นพระผงเนื้อว่านพุทธคุณนะคะพิมพ์กรรมการค่ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะคุณท่านดูหน้ากล่องค่ะ อักขระตัวอักษรพิมพ์ชัดเจนนะคะพิมพ์กรรมการนะคะ หายากนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีองค์นี้ยังไม่ผ่านการเลี่ยมใช้งานนะคะท่าน นี่ค่ะเช่าเหมาพระบ้านนะมานะคะได้องค์นี้ติดมาด้วยนะท่านเห็นว่าสวยนะคะวันนี้รีบนำมาไลฟ์สดให้กับคุณท่านได้รับชมผ่านช่องปัญญากันเลยค่ะ นี่ค่ะท่าน เห็นผิวพระกันชัดๆเลยนะคะเนื้อว่านค่ะ คราบกรุเดิมนะคะ องค์นี้นะคะหนูขอแบ่งปันนะคะ ที่550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ550 บาทค่ะ ด้านหลังนะคะท่าน ผิวเดิมๆเลยนะคะมาพร้อมกล่องเลยนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะนั่นปี 19 นะคะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ นี่ค่ะปี 2519 นะคะเหรียญสภาพผิวเดิมๆเลยนะคะท่านเลี่ยมกรอบนะคะพร้อมใช้งานนะคะ มีรอยจานชัดเจนนะคะคุณท่านเห็นรอยจานกันไหมคะรอยจานนะคะนี่ค่ะ ฝังอยู่ตัวเหรียญเลยนะคะรอยจานชัดเจนดูได้ด้วยตาเปล่านะคะ ต่อโค้ดนะคะ รายการนี้นะคะหนูขอแบ่งปันนะคะท่าน ที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะเหรียญพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี2519นะคะ แบ่งปันให้กับคุณท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันนะคะแล้วก็กดติดตามช่องปัญญากันไว้นะคะ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตัวอักษรอักขระชัดเจนนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่11ค่ะ รายการที่11รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระครูวิริยกิตินะคะหรือหลวงปู่โตะนะคะท่านอายุ82ปีค่ะ นี่ของท่านองค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินโบราณเลยนะคะ อายุ82ปีนะคะเหรียญนี้ค่ะ นี่ค่ะดวงตาท่านนะคะเห็นเป็นเม็ดหยดน้ำอยู่ในดวงตากลมๆเลยนะคะ หน้าเหรียญชัดแบบนี้พิจารณากันได้ง่ายเลยนะคะท่าน ลายเส้นคมๆตัดกันเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะท่านขอแบ่งปันนะคะที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ600บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปี2511นะคะท่าน2511ค่ะ เหรียญนี้นะคะ600บาทเท่านั้นค่ะท่าน เหรียญสวยๆนะคะหน้าคมๆไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12ค่ะ รายการที่12รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะท่าน องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะรูปหล่อลอยองค์ท่านนะคะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นี่ค่ะเป็นหล่อพ่อเดิมนะคะใบหน้าท่านเต็มคมชัดนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่าน องค์นี้หนูขอแบ่งปันนะคะที่400บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ400บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน นี่ค่ะ400บาทเท่านั้นค่ะพ่อเดิมนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะ รายการที่13รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระพรหมปัญโยนะคะหรือหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะเป็นเลี่ยมใสๆให้เห็นหน้า พระกันชัดเจนนะคะพร้อมหูห่วงนะคะ นี่ค่ะ จมูกโด่งๆดวงตานะคะเห็นเป็นเม็ดชัดเจนเลยนะคะท่าน เหรียญสวยนะคะพระพรหมปัญโยนะคะ หรือหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ รายการนี้นะคะคุณท่านหนูขอเปิดแบ่งปันที่400บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ400บาทเท่านั้นนะคะวัดสแกอยุธยานะคะคุณท่าน ท่านใดศรัทธาองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่14ค่ะ รายการที่14รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพนะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบ เลยนะคะกรอบลายไทยงดงามค่ะ นี่ค่ะเนื้อทองแดงรมดำค่ะท่าน องค์นี้หนูขอแบ่งปันนะคะที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ600 บาทเลยนะคะ หลังเป็นหลังพัดยศนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน องค์นี้นะคะขอแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ600 บาทค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่15ค่ะ รายการที่15รายการนี้นะคะเหรียญพระพรหมปัญโย หรือหลวงปู่ดู่วัดสแกจังหวัดศรีอยุธยานะคะท่านเป็นเหรียญปี2531ค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะพร้อมหูห่วงนะคะท่าน นี่ค่ะ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญกลมๆนะคะพระพรหมปัญโยนะคะ นี่ค่ะดวงตาท่านนะคะวันนี้พิเศษเลยนะคะแบ่งปันให้กับลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะคะ ที่450 บาทเท่านั้นค่ะท่านองค์นี้นะคะ450 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่านเดินทางมาเป็นร้อยกว่า EP แล้วนะคะไม่มีปัญหาค่ะ450 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่16ค่ะ รายการที่16รายการนี้นะคะเป็นพระราชสังวรพิมลนะคะหรือหลวงปู่โต๊ะค่ะท่านวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะเป็นพิมพ์สังกระจายนะคะ ที่ระลึกทำบุญครบ92 ปีนะคะท่านปี2521ค่ะ เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะคะพิมพ์สังกระจายค่ะมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ด้านหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันค่ะท่านองค์นี้นะคะ สังกระจายหลวงปู่โตองค์นี้ขอแบ่งปันที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะท่าน เดี๋ยวหนูให้ดูใต้ฐานกันนะคะ นี่ค่ะท่านใต้ฐานจะฝังตะกรุดนะคะ ฝังตะกรุด1ดอกนะคะ สังกระจายหลวงปู่โตะค่ะ อักขระตัวอักษรชัดเจนเลยนะคะ ผิวพระเดิมๆเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ ท่านใดที่ชอบเก็บสะสมไม่ควรพลาดนะคะ ด้านหลังนะคะท่าน ผิวเดิมๆเก่าๆเลยนะคะ แบ่งปันนะคะ องค์นี้ที่ 400 บาทเท่านั้นของท่าน 400 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเป็นตุ๊กตาใหญ่นะคะท่านพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะคะ พระสังวรพิมลหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกทมค่ะ เป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะคะ องค์นี้ด้านหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนนะคะ นี่ค่ะคุณท่าน พิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ คราบกรุนะคะท่านผิวเดิมขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะ นี่ค่ะ นิ้วมือท่านชัดเจนนะคะ องค์นี้นะคะขอแบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นของท่าน 500 บาทนะคะ พิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะค่ะ นี่ค่ะ ฝังตะกรุด1ดอกนะคะ หลังยันนะนะคะ 500 บาทเท่านั้นค่ะท่านองค์นี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 รายการนี้เป็นพับปิดตานะคะ เป็นพิมพ์เล็กนะคะท่าน หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะ ปิดตาพิมพ์เล็กนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ได้รับชมกันนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าอักขระหลวงปู่โตชัดเจนนะคะ ผิวสวยงดงามค่ะท่าน องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ นิ้วมือชัดเจนค่ะ องค์เล็กนี้นะคะ พิมพ์เล็กขอแบ่งปันที่ 400 บาท พร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ฝังตะกรุด1ดอกนะคะคุณท่าน 400 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะท่านหาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ วันนี้เป็นพระสมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะคะท่านวัดประดู่ฉิมพีนะคะ นี่ค่ะด้านหลังอักขระตัวอักษรชัดเจนนะคะอ่านชัดเจนนะคะหลวงปู่โต๊ะค่ะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะคะพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะกรอบเดิมๆเลยนะคะตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีของท่าน สนใจศรัทธาองค์ไหนนะคะนี่ค่ะมวลสารดั้งเดิมนะคะเส้นผงเกศานะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ รายการที่20รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ วัดช้างให้ของท่านเป็นรุ่นเสียนโตนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นรุ่นเสียนโตนะคะเลี่ยมกรอบลายไทยค่ะ ใบหน้าท่านชัดนะคะอักขระตัวอักษรวัดช้างให้นะคะ รายการนี้นะคะหนูขอแบ่งปันนะคะท่าน องค์นี้นะคะหมายเลข20หลวงพ่อทวดนะคะขอแบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสภณหรือหลวงปู่ทิมนะคะ ใบหน้าท่านคมๆชัดๆนะคะจมูกโด่งๆดวงตานะคะ ใต้ร่มเย็นนะคะเสาห้าค่ะ เหรียญนี้นะคะแบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่21ค่ะ รายการที่21รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทค่ะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะท่าน องค์นี้นะคะมาพร้อมกล่องเดิมค่ะเจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวไว้ให้นะคะ นี่ค่ะท่านเป็นเหรียญเลี่ยมนะคะ เลี่ยมเก็บผิวไว้ให้นะคะเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนหรือหน้าเหรียญสึกนะคะ เดี๋ยวมารับชมกันใกล้ๆไปพร้อมๆกันนะคะท่าน นี่ค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะอักขระตัวอักษรชัดเจนเลยนะคะ ใบหน้าคมๆแบบนี้เลยนะคะท่าน ด้านหลังนะคะเป็นหลังหนุมานนะคะ เป็นปี 2521 นะคะ หลังหนุมานนะคะ เหรียญเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อกวยรายการนี้มาพร้อมกล่องนะคะ หมายเลข 21 นะคะ ขอแบ่งปันนะคะท่านที่ 600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ องค์นี้นะคะ พ่อกวยนะคะ 600 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะ เป็นปี 2518 นะคะท่านมาพร้อมกล่องนะคะ กล่องอาจจะชำรุดนะคะท่านต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าเหรียญสวยเลยนะคะ แบ่งปันเท่ากันนะคะที่ 600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ 600 บาทเท่านั้นเลยนะท่าน นี่ค่ะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ผิวดำๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่าน สนใจองค์ไหนโทรเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจหลายองค์นะคะท่านแบ่งปันให้เป็นราคาพิเศษนะคะ พอลดได้นะคะท่านสนใจหลายองค์พอลดได้ค่ะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันอีกนะคะ หมายเลข 22 นี้นะคะ แบ่งปันที่ 600 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชาองค์ไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ยังไม่ได้กดติดตามช่องปัญญานะคะ หนูฝากกดติดตามด้วยนะคะท่านเวลาหนูลงคลิปนะคะ คุณท่านจะได้รับชมก่อนใครเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะคะ ท่านใดว่างช่วงไหนนะคะ เข้ามารับชมได้ตลอดเลยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะท่านพร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ